สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู กิ๊บนะคะกิ๊บอลูมิเนียม ที่เป็นกิ๊บติดแผงสายไฟสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้กันเนาะสมัยนี้ส่วนมากเขาจะเดินท่อกันแล้ว เนี่ยค่ะกิ๊บแบบนี้สามารถขายได้นะคะ อันนี้คืออลูมิเนียมนะคะ ทุกคนเนาะอลูมิเนียมก็จะได้เป็นประเภทของอลูมิเนียมบางนะคะ โล50นะตอนนี้โล50อลูมิเนียมบางนะคะ สำหรับร้านใหญ่ที่เราไปขายนะคะ ทุกคนร้านเล็กแบบเราเราซื้อก็ซื้อกันที่โล30กว่าบาทนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คืออลูมิเนียมบางนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือกิฟต์นะคะ มาบอกให้ รู้นะคะ บางคนเคยมีคอมเมนต์เก่าๆอยู่หรอกถามว่า กิฟเนี่ย ขายได้ไหมขายได้นะคะ ทุกคนเหมือนยังเคยมีคนมาถามเราเลยนะคะ ว่าน็อตขายได้ไหมน็อตมันก็คือเหล็กนะคะ ทุกคนน็อตที่เป็นอลูมิเนียมก็มีนะคะ ของพวกนี้มันขายได้หมดนะคะ